มาดูกันครับว่าคลิปนี้ผมจะทำไข่ปลาหมึกได้กำไรต่อต้นทุนต่อ1กิโลเท่าไหร่นะทุกคนนะต้นทุนต่อ1กิโลประมาณ165บาทนะครับทุกคนนะต้นทุนต่อ1กิโล165บาทคลิปนี้ผมจะมานับให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่ามันได้กำไรเท่าไหร่นะครับต้นทุนเรามา165บาทแล้วมันยังทำไข่มันขายได้กำไรอยู่หรือเปล่านะคลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกท่านนะสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับสอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพเปิดร้านได้เลยนะครับถ้าท่านศึกษาเข้าไปดูในช่อง YouTube ผมแบบจริงๆจังๆนะครับทุกวิธีการทำปลาหมึกผมสอนไว้ในช่อง YouTube หมดนะครับทุกท่านนะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมจะมาเฉลยให้ดูนะครับว่าต้นทุนต่อ1กิโลเนี่ยมันได้กำไรเท่าไหร่นะครับสำหรับไข่ปลาหมึกนะครับนี่ก็จะเป็นไข่ขาวชมพูผสมไข่ปลาหมึกอาเจนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำให้พี่ๆน้องๆดูแล้วนะครับวิธีการทำนะครับเป็นสินค้าขายดีมากนะครับสำหรับไข่ปลาหมึกไข่แท่งนี้ผมใช้น้ำหนักชั่ง60 กรัมนะครับต่อ1บล็อกนะครับต่อ1ก้อนนะครับต่อ1แท่งเนี่ยนะครับทุกคนนะ ผมใช้ขายไม้ละ20 บาทนะครับ